สวัสดีครับ สาระแห่งธรรมผมอาจารย์ทศพล วันนี้อยากจะมาชักชวนให้ทุกคนหันมาสวดมนต์ไหว้พระให้ได้ทุกวัน จะเป็นเช้าก็ได้ เย็นก็ได้ ก่อนนอนก็ได้ หรือโอกาสไหนๆก็ได้ตามแต่สะดวก เพื่อสร้างฐานบุญ ซึ่งจะทำให้เรามีชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง ทั้งหน้าที่การงาน มีฐานะความร่ำรวย ชีวิตจะมีแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ แต่สิ่งที่สำคัญก่อนที่จะสวดมนต์ ภาวนา นั่งสมาธิ อยากจะแนะนำสำคัญมากคือการถวายน้ำพระพุทธ น้ำแก้วเดียว มีอนิสงส์ยิ่งใหญ่มากนะครับครูบาอาจารย์ท่านเคยสอนไว้เรื่องการถวายน้ำแด่พระพุทธ หรือถวายน้ำแด่พระภิกษุสงฆ์มีอนิสงส์มาก ควรที่จะถวายเป็นประจำ ฉะนั้นการถวายน้ำพระพุทธที่ผมจะแนะนำในวันนี้เนี่ยสำคัญนะครับ ความสำคัญมันอยู่ที่พอเราจะถวายน้ำ ขอให้ตั้งสัจจะตั้งจิตปักจิต อธิษฐานเลยครับว่า ข้าพเจ้าจะไม่ฆ่าสัตว์ ไม่คดโกงเอาเปรียบ ไม่ยุ่งกับคนมีครอบครัว ไม่โกหกพูดเพ้อเจ้อ ไม่กินของมึนเมา ขอถวายน้ำเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา แล้วก็ถวายน้ำ เมื่อถวายเสร็จแล้วให้เพ่งแก้วน้ำ ทำใจให้เป็นสมาธิ แล้วกล่าวว่า ด้วยจิตที่ไม่ขุ่นมัว ด้วยจิตที่ใสสะอาด การบูชาไม่มีอะไรแอบแฝง ต่อจากนี้ทุกลมหายใจ จะพิจารณาทุกอย่างด้วยเหตุผล ทุกเรื่องที่เข้ามาจะใช้ศีลพิจารณาก่อน ด้วยความสะอาดแห่งจิตใจทุกประการ ดังน้ำที่ถวายนี้ พร้อมกับให้อภัยทานกับทุกสิ่ง กับทุกคน กับทุกสรรพสัตว์ จะไม่ติดใจเอาความ ไม่ว่าชาติไหน ขอจบ ขอสิ้นเวรกันไปเถิด กราบ แล้วก็สวดมนต์ ตามบทที่ท่าน อยากจะสวดได้เลย หลังจากสวดมนต์แล้วให้นั่งสมาธิ ท่านก็จะได้ครบ ทานศีล ภาวนา เป็นฐานบุญให้แก่ท่านทุกวัน เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปสวดมนต์กัน แต่ก่อนจะไปสวดมนต์ อย่าลืมนะครับ ขอให้กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง ให้ผมด้วยครับ เราไปสวดมนต์กันครับ